เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับ
ครับผมก็
อ้าวทำไมมานอนเนี่ย
<coughs> นอนดึก กองหนังพี่พศไม่ปล่อยฮะ
แล้วแค่กีตาร์ออกอากาศ
คือฟ้องร้องฟ้องร้องเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ
คณะกรรมการ
คณะกรรมการ
ด้านแรงงาน
อะไรก็ได้แรงงานอะไรสักอย่างครับผมพี่พี่พศปล่อยหนูตีสี่ครึ่งเมื่อคืนนี้ครับผม
เออ
พี่พศทารุณกับหนูอ้าวขอกระหน่ำกองถ่ายนี้เลยแล้วกันนะครับบุกกองถ่ายปล้นนยาสองนะครับรวมนักแสดงตัวแสบระดับพ่อระดับหัวหัวก็ที่ทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
นั่นไงพี่โก้ <laughs> แค่เห็นก็ขำแล้วจริงๆ
มีพี่ออยธนานะฮะพระเอกเอ่อ พระเอกเทวดา
อ้าวไปเรียกเขาอย่างนี้
นะครับผม ก็เขาตั้งฉายาให้พระเอกเทวดาพี่ออยธนานะครับแล้วก็มีคุณพ่อนักบู พี่เต๋าสมชายนะครับผมกอล่อนตัวพ่อแท็กพลันยู
โอ้ย
อ๋อ
นะครับแล้วก็ฮาเวิร์ดหวัง นะครับแล้วก็อุ้ยเยอะแยะมากมายหลายนักแสดงหลายคนเลย
โกเล่นเป็นอะไร
หนูเล่นเอ่อชื่อยาย่า
ยายา
ยาย่า
แค่คิดก็บ้าแล้ว
<laughs> ชื่อยาย่าแล้วดูแต่ละแต่ละคนนะ
โอ้โหแล้วดู
ดูซะ
โอ้ยถอดเสื้อทำไม
อะไรเนี่ยใส่กางเกงปะเนี่ย
ไม่ ไม่ได้ใส่ก็จะใครจะให้ไปถ่ายตอนนี้ล่ะ
ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอ
โอ้โห
ใส่ พี่ยุทธครับ มัน นี่มีพี่พศด้วยนะครับอ่า ก็เอ่อ คือหลายคนอาจจะงงว่ายาย่าคือใครนะครับหนูนะครับรับบทเป็นยาย่านะครับผมนักไอ้นักแสดง
นี่
อันนั้น
เรื่องนี้
โอ้โหคัดมาแต่ละวันโอ้
ทำอะไร
นักแสดงเรื่องนี้เนี่ยเขาจะ
นี่
ไปทำอะไรแล้วไปถ่ายโอ้ตายอายอายเนี่ยอายเนี่ย
ทำอะไร
ยาย่าทำอะไร
ยาย่าเอากุญแจ
มันทำอะไร
อ๋อ
เป็นคนโยนกุญแจออกมาเอง
แล้วก็เอาไม่ได้
เอาไม่ถึง คือเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้เขาจะเลียนแบบชื่อชื่อนักแสดงดังๆณเดชน์
อ่าเช่น ณเดชน์
พี่ออยธนารับรับบทเป็นณเดชน์
ออยธนารับบทเป็นณเดชน์
นะ ณเดชน์
อ่า
นะอ่ากุริโกะนั้นณเดชน์กุริโกะ
ไม่แล้วแล้วตัว ตัวตัวเมื่อกี้ชื่ออะไร
นี่ตัวประหลาดเห็นหน้าแล้วฮาอย่างเดียวนะครับ มีตัวประหลาดในกองเยอะแยะมากมาย
ไม่มีคนสวยบ้างไหมเนี่ยในเรื่อง
คนสวยมีเยอะน้องปอยติชดาก็มาน้องปอยสวยไหม
เออน้องปอยเห็นน้องปอย
อ๋อ
ล่ะ สวยตัวแม่ อืมยาย่านี่ก็สวยตัวแม่นะ
อืม
สวยนะคะ
ยาย่าด้วย
มีหมากด้วยเหรอ
มีหมากก็ก็พี่พจน์เขาก็อุปโลกชื่อคนนู้นคนนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในพวกพระเอกอะแหละ ชื่อหมากนะฮะณเดชน์ยาย่างั้นนะครับผมแล้วก็สองคนนะครับ พี่ออยธนากับพี่เต๋าสมชายเขาเขาดูแบบว่าเขาบอกว่าทำอะไร
นี่มันจะออกลูกหรือไง
แล้วดูหน้าตาดีๆก็มาทำให้ปากแหว่งซะอย่างนั้น
อ๋อคุณออยเป็นคนปากแหว่ง
อ๋อคุณออยให้ปากแหวง
ปากแหว่งพี่เต๋าหน้าโหดอยู่แล้วเอาหน้าบากเข้าไปอีก
เพดานโหว
โหดอยู่แล้วนะ
โอ้โห
ดูดิ อ่ะไปฟังของเขาสัมภาษณ์กันดีกว่า
อ่า
เอ้ยจริงๆก็รวมสองคนก็เป็นโจรห้าร้อย
อ๋อ
แล้วก็หน้านี้ก็ถูก หน้าบาท
หน้าบาก
เออหน้าบาทเดียว
บาก
อ๋อโอเค
เออ
หน้าถูกฮะก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นอีก
นี่
หนึ่ง
นินทาหน่อยได้ไหม
character
อ่อยยิงเป็นยังไง
ตอนแรกก็ถ่ายไปแล้ว
หล่อมาก
โอ
เขา
้
ไปเรียกเขาอะไรนะพระเอกเทวดา
พระเอกเทวดาหล่อมากพี่อายขาว
นี่
สวมบทยาย่าอยู่
พี่อายขาวนี่ยาย่านะคะ
ไม่คิดอะไรเขาปะเนี่ยฮะ
ยาย่าอยู่
ยาย่า
ไม่จริงจริงๆเป็นยังไงแบบอะไรไหมยังไงไหม
ยังไงอะ
แบบเรื่องเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่นะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่เยอะเลยพี่ออยไม่มีเยอะเลย
เป็นกันเอง เรื่องน้อย
กินตรงไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้ไม่มีเรื่องเยอะหรอก แต่เพียงแต่ว่า
อืม
เขาเขาหล่อจริงอะ
อืม
อืม
แล้วเต๋าอ่ะ
พี่เต๋าเหรอพี่เต๋าแก่แล้วลูกสองแล้ว
เต๋าเวลาต้องเข้ามาถึง
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเตะนะเว้ย
เอาหนูต่อยสวนเลยไหมอ่ะ
เออเออ
เอ้า
กลัวที่ไหนอ่ะ
เออ
เฮ้ย
กล้าสวนเหรอ
โอ้โหพี่เต๋าก็พี่เต๋าเธอว่า
นี่
มาเถอะน่ะ
ในกองถ่ายเรียก
ป๋า ในกระถายเรียกป๋า
อ้าว
อ่ะก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็มีเยอะ โยงใยมาถึงคุณแท็กพระรันยู
เออ
อืม
นะฮะที่บอกว่ากระล่อนตัวพ่อนะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าน้องคนนี้ก็แมนพอนะครับไม่ขอพูดเรื่องผู้หญิงย้ำภาพลักษณ์ขอเป็นผู้ชายละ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  นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขามีใครเป็นไอดอลนะครับไปฟังกันดีกว่านะครับว่าคนนี้คบกันจริงหรือเปล่าไปขอคนนั้นแต่งงานใช่หรือไม่มีคนออกมาเผยแพร่คลิปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย
อืม อืมอืม เออเออเอออ่ะ
นะครับแต่จริงแล้วก็ ฮะเป็นลูกผู้ชายต้องอดทนเกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทนนะแท็กนะ อ่ะแท็กฟังครับผมแท็กพูดอะไรบ้างครับหล่อเจียว
ผมอยู่เฉยๆนิ่งๆดีกว่าครับพี่เพราะว่าเราไม่อยากพูดอะไรมากคือเราเป็นผู้ชายครับพูดคือผู้หญิงอะทำร้ายเราได้เราเรารับได้ทุกอย่างครับผมแต่ผู้ชายห้ามทำร้ายผู้หญิงครับคือเข้ากับทุกคนได้ใครมาดีเราก็ดีตอบอะครับอาจจะแบบว่าเราถามว่าเราผิดเราคงผิดแหละที่แบบบางครั้งเราไปแหย่รับเล่นบางเอ่อผู้หญิงบางคนอาจจะคิดจริงอะไรจริงนะครับตามภาษาผู้ชายละละ <laughs> คนนี้นะครับนอกจากว่าคือหนุ่มกรรชัยต้องไปคารวะเขานะครับหนุ่มกรรชัยนะครับแล้วก็พี่ฟุกเมื่อก่อนต้องคารวะนาโกะนะนานาโกะนะครับฟิล์มต้องคารวะเขานะครับ เขาเป็นตัวพ่อในเรื่องนี้นะครับขอโทษนะครับนางองค์นางเอกหลงรักพี่โกะเยอะนะครับคารมคือวาจาเขาคมเหมือนแบบมีดมากเลยครับแบบเฉียบมากคนนี้
อื
อ๋อสรุปแล้วตัวพ่ออยู่
นี่โกตี
ม
นี่
นี่เทียบชั้นฟลุกเกิกพลเทียบชั้นหนุ่มกรรชัยเหรอ
บ้า ไม่ใช่หนูไม่ได้หลายใจแต่มีพี่กรรชัยเป็นไอดอล
โอ้
โอ้โ
ย
ทำไมเป็นยังไงอยากเป็นยังไงมีเยอะ
ห
ไม่บ้ามีเยอะทำไมปวดหัวแท็กจริงแล้วเขาไม่ได้มีเยอะหรอกแต่เขาเป็นคนเป็นผู้ชาย entertain
ๆอืม
คือเป็นเป็นประเภทเดียวกันคือแบบว่าเป็นคนพูดง่ายคุยง่ายก็เลยแบบว่าทำความรู้จักง่ายหลายๆคนก็อาจจะคิดไปไกล
เอ๊ะแต่ลงหนุ่มหนุ่มนี่เลิกหมดแล้วใช่ไหมหนุ่มอ่ะ กรรชัยอ่ะ
อุ้ยมีเลิกอะยาก
เอา
เอา
เอาเดี๋ยว
นี่ออกอากาศ
อยู่
ออกอากาศเลยแหละพี่หนุ่มนี่แบบว่าหยอดไปเรื่อยอะ
เอา
แต่หยอดกับพี่เมย์เฟื่องอารมณ์คนเดียวไง
เออ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มาต่อ
ต่อต่อไปนะครับผมเป็นนักร้องสาวเสียงดีนะครับพี่ปานธนพรเทียบรุ่นนางแบบนะครับชวนไปเกาะอิฐสร้างบ้านให้ผู้ที่ไร้ที่อยู่นะครับกับโครงการผู้หญิงร่วมใจสร้างบ้านครับ นะครับก็จะมีนางแบบเยอะแยะมากมายนะครับก็จะมี สิบกว่าชีวิตเลยพี่ซินดี้นะครับพี่สิริญญานะครับผม พี่เข็มรุจิราแล้วก็นางแบบมืออาชีพหลายๆท่านนะครับผมไปร่วมกันสร้างบ้านนะครับในโครงการ Habitat Habitat มันแปลว่าอะไรนะเนี่ย Habitat Habitat
Habitat
เป็นชื่อย่อของมูลนิธิ
อ่า
ที่อยู่อาศัยเพื่อมนุษยชาติ
นั่นแหละก็ที่อยู่อาศัยมนุษยชาติดีกว่าไหม
ที่อยู่อาศัย
โก้เนี่ยอยากไปงานนี้รู้
โอ้จริงนะหนูอยากไปนะ
อยากไปใช่ไหม
นะร่วมพลังผู้หญิงใครว่าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง บอกได้เลยว่าผู้หญิงคือช้างเท้าหน้านี่เห็นไหมช้างเท้าหน้า
ไอ้โก้
อะไรอ่ะ
โดนแน่
เดี๋ยวปานเขาว่า
หนูไม่ได้ว่าพี่ปานหนูบอกว่าช้างเท้าหน้า
มีเสียงไหม
มีครับผม นะไปฟังพี่ปานนะครับกับความรู้สึกตรงนี้นะครับจริงๆมีคนมาขออะไรเซ็นขออะไรตอนขอถ่ายรูปตอนทำเนี่ยพี่ปานแบบจะนี่เธอเธอกำลังทำบุญอยู่นะมาร่วมกันสร้างก่อนดีกว่าไหมจริงจังมากพี่ปานครับเป็นยังไงบ้างครับโครงการนี้
แล้วมาก่อสร้างแบบนี้คิดสภาพสิ นั่นแปลว่ามันเป็นสัญญาณให้เห็นว่าผู้หญิงเราจริงๆแล้ววันนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเราคิดจะลุกขึ้นมาทำเนี่ยมันทำได้มันไม่ได้เกี่ยงเพศนะคะ
อันนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นโครงการ Make Her Day ผู้หญิงสร้างให้ผู้หญิงก็เลยพอรู้ข่าวก็เลยเนี่ยรวมพลเพื่อนๆนางแบบมาช่วยๆกัน
เข็มรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงไม่ดูแลผู้หญิงด้วยกันแล้วใครจะดูแลเรานะเข็มว่าเน่
นี่ฮะยุคนายกหญิง
อ่าประมาณนั้นก็จริงๆแล้วอยากจะให้ผู้หญิงทุกคนนะครับร่วมกันสร้างพลังนะครับให้กับประเทศชาติได้รู้ว่าผู้หญิงจริงแล้วก็ทำอะไรได้เยอะ
ใช่ค่ะ
ไบร์ททำอะไรได้บ้างครับ
กินข้าว
โอเค โอเคไบร์ทหยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนนะ
ไบร์ทกินข้าวได้
ไบร์ทกินข้าวได้ มูลนิธิเพื่อนศิลปินนะครับรวมพลังผู้จัดนะครับช่องสามนะครับเดินหน้าสร้างอาคารเพื่อเพื่อนศิลปินนะครับหลังที่เจ็ดนะครับนำโดย พี่ไก่วรายุทธนะครับผมอาจิมมยุรฉัตรนะครับผมแล้วพี่สมมาตรไพรันนะครับ พี่ติ๋วนะครับ
นี่เยอะแยะเลยเนี่ย
เยอะแยะมากมายนะครับคอนเซปต์ว่าหนึ่งปีหนึ่งโรงเรียนนะครับตั้งใจจะสร้างอาคารให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็ตามโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารเนี่ยปีละหนึ่งแห่ง นะครับก็สร้างอาคารให้กับโรงเรียนบ้านครัวจังหวัดสระบุรีเมื่อวานนี้นะครับก็ถือเป็นการวางศิลาฤกษ์ที่เห็นไหมวางแผ่นศิลาฤกษ์นะครับ
ถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้ด้วย
ได้เลยได้เลยครับผมก็เออจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยงบประมาณการสร้างหลังนึงเนี่ยประมาณสองล้าน
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยมันคือมันทุกอย่างมันแพงขึ้นอะวัตวัตถุดิบในการ
อืม
วัสดุค่ะ
วัสดุนะ
อืม
วัสดุที่วัตถุดิบไม่ปรุงอาหาร
มันไม่ใช่อาหาร
หนูก็ลืมขอโทษคุณผู้ชมด้วยครับผมวัสดุ
ไว้จัดการ
โอเคค่ะ
ไปกินข้าวได้
ไว้กินข้าวได้
คือวัสดุเนี่ยมันแพงขึ้นพี่ไก่ก็บอกว่าโดยเฉพาะดินเดี๋ยวนี้มันแพงจัง
เออ
นะครับเอาพี่ไก่มันยังไงครับผมมันไม่มันอยู่ที่สองล้านไม่ได้แล้วพี่ไก่ครับฟังด้วย
แต่ท่านที่ ดูทีวีอยู่แล้วอยากจะช่วยเราสนับสนุนการศึกษาของนักของนักเรียนนะฮะเรายินดีรับบริจาคต่อไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วยช่วยกันหน่อยครับเพราะว่า ค่าสร้างปีนี้แพงมากนะฮะเราต้องการปัจจัยโต๊ะเก้าอี้นู่นนี่นั่นนะครับคอมพิวเตอร์ต่างๆนานานะครับ บริจาคเป็นสิ่งของก็ได้นะครับถ้าเผื่อจะมาให้กับเราที่ไทยทีวีสีช่องสามนะครับใช่ไหมครับคุณเปียกนะครับหรือที่โอนบัญชีเป็นสตางค์มูลนิธิเพื่อนศิลปินนะครับธนาคารกรุงเทพครับ
นี่
อ่านั่นแหละครับผมมาคอนเสิร์ตเจมส์บลัน
บลัน
อะไรนะบลันอะไร
เจมส์
เจมส์บลันเมื่อคืนนี้
เจมส์บลันต์
เจมส์บลัน
เจมส์บรันต์
อ่าอ่าเจมส์บ
เดี๋ยวที่หลังจะเอา
Live in
ลันต์
ภาษาอังกฤษมานะฮะ
Bangkok
เจมส์บลันใช่ไหม
Live
เจมส์บลัน
Brunch
เจ้าของเพลงฮิต
Live in Bangkok
อ่า
เจ้าของเพลงฮิตชื่อ
เจ้าของเพลงฮิต
โยบิว
You are Beautiful
นะ
นะครับผมเปิดคอนเสิร์ตนะครับผม
นี่
จริงๆแล้วเอ่อเห็นเขาบอกว่าหลายๆคนตอนใส่แว่นเนี่ยหล่อมาก
อืม
ถอดแว่นมาก็ก็
ยังรออยู่
หล่อค่ะ ก็หล่อครับ
เมื่อวานนี้รถติดมากฝนตก
ที่ไหนอะ
อืมเมืองทอง
ทางไฟเนี่ย
โอ้ยไม่มีคอนเสิร์ตก็ตกก็ติดรถอะ ฝนตกเมื่อไหร่ก็ติดนะ
ไม่หมายถึงว่าทำให้คนเดินทางไปช้า
ใช่ใช่ใช่คอนเสิร์ตเริ่มตอนตีหนึ่งมั้ง
ไม่ใช่
สามทุ่ม
แต่เห็นบอกคุ้มค่ามากนะคะ
สามทุ่ม คุ้มค่าคุ้มค่าครับได้ฟังเพลง
อืมแฟนๆไปกัน
นี่มีคนบอกผมว่าคนที่ไม่ได้ไปดูเสียใจ
เพราะๆนะครับ จริงป่ะ
เขาเล่นกับคนคนดูแบบ
เขาบอกเต็มที่เลยสองชั่วโมงอะค่ะ
เป็นสุดยอดนะเป็นเป็นคอนเสิร์ต
จริงป่ะ
สุดยอด
ที่ที่
ลงมาคุยกับ
พี่หนุ่ยไปด้วย
ดีมาก
ทุกคนเลยเงี้ยเหรอ
ป่ะคะ
เล่นกับคนดูเมื่อวานนี้เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกที่สุดครั้งหนึ่ง
อ่าพี่หนุ่ยไปดูมา อืมเนี่ย
เหรอ
มีคนบอกผม
พี่ พี่หนุ่ยไปดูมา
ที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาเดินออกมาจาก
เอาพี่หนุ่ยไป
ข้างบนอัฒจันทร์นะเดินวิ่งลงมาคนดูตกใจ
อ่ะ แล้วทำเงียบ เออเออ
เออ
ทำเงียบ
ลงมาเล่นกับคนดู สองสามรอบนะ
แต่แต่หนูบอกได้เลย
สนุกไหม
ดีมากดีมาก
ว่าหนูไปหนูก็ไม่สนุกนะ
เพราะฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่อง หนูไปนะครับมาทักทายอะไรหนูก็ไม่สนุกนะก็
เอาเข้าไป
อ่ะ
ไปดูมิสไทยแลนด์เวิลด์ดีกว่า
อ่ามิสไทยแลนด์เวิลด์นะครับผมรางวัลที่สองออกมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับประกาศนะครับรางวัล นาง เมื่อเมื่อวานเมื่อวานนี้รางวัลอะไรนะ
รางวัลนางงามผิวสวยสวยผิวสวย
ผิวงามไปก่อนแล้วก็มาหน้าใสในล่าสุด
วันนี้ครับผมนางงามหน้าใสนะครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับน้องปุ๋ยวัชรีนะครับ อยู่สูงอยู่
ไหนคะ อยู่สูง
วัชรีอยู่สูงนะครับนามสกุลอายุยี่สิบสองสูงมาก
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรอะค่ะ
โอ้แบบว่าอ๋อคนนี้จำได้แล้ว เป็นคนเดียวในการประกวดที่ตัดผมสั้น
อ๋อ
เหมือนหนูเลย
ทรงเดียวกัน
คนเดียวเลยเนี่ย
เนียนเนียนเนียน
โอ
สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรจะสูงไปไหน
้ หน้าใสมาก
เออ
นะฮะก็หน้าใสจริงๆนะครับผมก็เอ่ออะไรเนี่ย
อืม
ไหนคะ
สิบสี่นี่นะครับผมรู้ผลแล้ว
โอเค
นะครับการประกวด
วันอาทิตย์
ไปไปกรรมการไหม
อยากไปนะ
ฮะไปไหม
อยากไปอยากไป
คือถ้าไปเจอแล้วทำไง
นี่แต่ เขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปนะ
นี่บางคนนี่ยังอายุสิบเจ็ดนี่หนูติดต่อเข้า Character Club เลยนะ
นี่
เอา
ถ้าไปเจอเนี่ยก็ไปดูต้องระวังน้ำลายหรือเลือดกำเดา
ไม่มีแหมพี่ยุทธ ลูกศิษย์หนูก็มาดูเยอะพี่ให้เกียรตินิดนึง
โอเค
อ่ะ
นะครับ
และนี่จากคุณประวิทย์มาลีนนท์นะฮะจากช่องสามอาโกมอบให้คุณเอกราชปิด
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณประวิตรครับขอบคุณครับ
รายการ
ครับผม
อ้าว และ Happy Birthday อีกทีหนึ่ง
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
Happy birthday to
อ่า
To you
you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เออ
Happy birthday.
พอแล้ว
เออ Happy birthday to you เออเออ Happy birthday to you.